สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการสิงห์รีวิว วันนี้นะคะ แพรจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถเกี่ยวนวดข้าวขยายขุมพลังเก็บทุกโอกาสที่มากขึ้นกับรถเกี่ยว DC หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการสิงห์รีวิว วันนี้แพรนะคะจะพาทุกท่านมาพบกับรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่ DC หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ เพิ่มแรงม้าด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งศูนย์แปด แรงม้า พร้อมกับถังน้ำมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร ทำให้ทำงานได้นานขึ้น ชุดแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนทำให้ไม่ต้องพักทำงานบ่อยขึ้น เพิ่มขนาดถังบรรจุเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม ทำให้เกี่ยวได้มากขึ้นต่อรอบ ฝาครอบทำจากเหล็ก เสริมความแข็งแกร่ง มาพร้อมกับชุดลูกกลึงตีนตะขาบ เจ็ด ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และชุดราวโน้ม หก ราวที่ทำตำแหน่งให้ต่ำลง และหน้าเกี่ยวกว้าง สองจุดเจ็ดหก เมตร มาพร้อมกับระบบออโต้มันโรที่ช่วยรักษาสมดุลรถเกี่ยวนวดข้าวขณะเกี่ยวข้าว ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาขึ้นมาอยู่ที่บนรถเกี่ยวแล้ว เราจะพาทุกท่านนะคะ มาดูระบบในคอนโซลหน้ารถนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกค่ะนะก็จะเป็นตัวช่องเสียบกุญแจไว้เปิดปิดรถนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวระบบยกรถเกี่ยวนะคะ ก็คือยกขึ้นลงได้ แล้วก็สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะคะ อยู่ในระบบ control เดียวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ลองเปิดเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้คือหน้าจอสามารถดูปริมาณน้ำมันนะคะ แล้วก็กดอีกปุ่มอีกหนึ่งที จะสามารถดูระบบความร้อนของตัวรถเกี่ยวได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบออโต้มันโลนะคะ สามารถเปิดปิดได้ค่ะ แล้วก็เป็นระบบไฟค่ะ สามารถหมุนเปิดได้ค่ะ แล้วก็เป็นปุ่มแตรนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นดาวเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งนานสูงสุด แปด ปี รวมทั้งที่ร้านรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก หนึ่ง หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก หนึ่ง หก เก้า เก้า